สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโอ อธิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสาร ประกบศิรินาถได้โพสต์ว่า เจอกันวันที่ 6 เดือนกันยายน 2566 แม่แม่ลีโอจะเจอลีโอได้อีกทีหนึ่งคือวันที่ 6 กันยา ส่วนเรื่องเวลาสถานที่ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งค่ะว่าเขาจัดกันที่ไหนลีโอขึ้นเวลากี่โมง แม่แม่รอติดตามชมกันนะคะ ส่วนคิวงานของเดือนกันยานี้แอดยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นโพสต์กัน ถ้ามีความคืบหน้ายังไงแอดจะแจ้งให้ FC แม่ๆได้รับทราบกันนะคะ ช่วงนี้มาดูบางช่วงบางตอนที่ลูกชายบนเวทีไมค์ม่วนซื่นฟ้อนได้สวยงามค่ะ
โยกย้ายใส่สะโพกไปพร้อมกันนะทุกคน
ค่ะประมาณนี้น่ารักดีค่ะ แม่แม่เย็นนี้อย่าลืมติดตามชมรายการไมค์หมดหนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ